ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ 2 มกราขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัทมอเตอร์จำกัดนะคะ เราก็มาเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ แล้วก็กดที่ Workflow แล้วก็ไปที่ invoice สินค้า 1.1 ขายสด กดปุ่มโอเค แล้วก็กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่ยังไม่ต้องใส่นะคะ เลขที่อ้างอิงก็ยังค่ะ เปลี่ยนมาเป็นวันที่ 020158 ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็รหัสลูกค้าให้กดจุด Enter นะคะ มันจะขึ้นมาเป็นรายการเราเลือกบริษัทมอเตอร์จำกัดคือ C2 ค่ะ กดเลือกค่ะ กดโอเคนะคะ Yes ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัว T เลยนะคะ รายการที่ 1 ตัว T ก็ใส่เลข 1 ค่ะ รหัสกดจุด Enter นะคะ เราเลือกเป็น G2 นะคะ ของ Hard Disk ค่ะ กด G2 แล้วก็เลือกค่ะ แล้วก็จำนวน 1 เครื่องนะคะจำนวน 1 เครื่อง กดโอเคค่ะ เปลี่ยนราคาด้วยค่ะ ราคาต่อหน่วยเป็น 4,500 ค่ะ เสร็จแล้วก็โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกค่ะ เราจะได้ฝั่งด้านเดบิตเป็นเงินสด 4,815 บาท ขายสดเป็น 4,500 แล้วก็ด้าน K ภาษีขายเป็น 315 บาทค่ะ เสร็จแล้วก็บันทึกค่ะ เราไม่พิมพ์เรากด No นะคะ